โอเคครับก็ครับสวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยเม้งซัง100ซิ่ง Channel นะฮะ วันนี้อากาศดีฝนฟ้าตกอีกแล้ว <laughs> วันนี้ก็ว่าง เบื่อไม่รู้ทำอะไรเดี๋ยวพา ไปขับรถเล่นครับผมแล้วก็ จะพาไป อ่างเก็บน้ำ แถว ม่วงค่อมฮะ
Okay.
ห่างจาก บ้านประมาณ20 กว่าโลนะจากบ้านผมมานะ20 กว่าโลเมื่อกี้ก็แวะเติมน้ำมัน เต็มถังฮะเติมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขับรถเล่นไป หาถ่ายรูปที่อ่างเก็บน้ำ ซับตะเคียนนะฮะ ไม่เคยไปเลยนะ อยู่มันนี่มาจนจะ10 ปีแล้วผมไม่เคยไปเลยอ่างซับตะเคียน ก็เลยเดี๋ยวไปขับรถเล่น หาวิวถ่ายรูปกันดีกว่าครับผม โอเคเดี๋ยวก็ไปเจอกันใกล้ๆถึงแล้วกันเนาะไป โอเคครับตอนนี้ก็ ใกล้ถึงแล้วฮะเดี๋ยวกลับรถแล้วก็ เลี้ยวซ้าย เมื่อกี้เรา ถึงแล้วเราต้องกลับรถไปครับผม กลับรถไปป้ายศาลาเหลืองอยู่นู้น โอเคนี่ฮะ เดี๋ยวซ้ายนี่ครับผมอ่างเก็บน้ำซับตะเคียน นี่อ่างเก็บน้ำซับตะเคียนครับ โอ้โหทาง โอ้สุดยอด ทางหลุมเยอะมาก
แต่ถ้าทางสวยนะ แบบ บรรยากาศได้เลยทางสวยแล้วก็ อากาศดีแล้วที่สำคัญคือเปลี่ยวมาก ถ้ากลางคืนนี่โอ้โห ไม่กล้าเข้ามาเลย เฮ้ยมาอะไรวะรีสอร์ทเหรอ เดี๋ยว นี่ไง เป็นห้องพักเลยวะ
โอเค ตัดเพื่อนแล้วไปนี่มา มาได้ไหม อ๋อนี่อ่างเก็บน้ำ เราจอดมาตรงโน้น อ๋อตรงนี้เหรอเขาไม่ให้เข้าแล้ว นี่ไงโครงการอ่างเก็บน้ำซับตะเคียน อ๋อไปได้นี่ ไม่ได้ เราเลาะ อ๋อนี่ไงเขามีทางเลาะอยู่ โอเค เลาะไปโหระวังร่วงตรงนี้ ลงแล้วตกใจ โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วอ่างเก็บน้ำซับตะเคียนนะฮะ ก็ถือว่าโอ้โหธรรมชาติมากเลยอะดูดิน้ำเยอะด้วย โหแต่ก็ มาคนเดียวก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย เสียว มาคนเดียวก็เสียวกัน โอเคเดี๋ยวมานั่งชมวิวตรงนี้สักแป๊บดีกว่า โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่อ่างซับตะเคียนแล้วนี่ฮะโอ้บรรยากาศดีมากเลย ดูดิ แล้วก็ฝนฟ้าจะตกด้วยเดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้น นั่นฮะ เห็นปะ คือมันอยู่ในหุบเขาอะ ดูดิโหดูฟ้าดิ <laughs> ฝนตกกันอะ นี่ฮะโอ้โห เสียงอะไรวะ เสียง อะไรวะเดี๋ยว ไปดูกันโอ้นั่นไงฮะ เสียงแพะ โอ้เขาปล่อยแพะมากินเฮ้ย มันจะขึ้นมาข้างบนไหมเนี่ย นู่นนะ โอ้โหเต็มเลยอ่ะ เขาปล่อยให้ขึ้นมากินหญ้าข้างบนแน่เลย แต่แบบโหดูดิ อากาศดีแบบลมโชยมาก ลมโชยเย็นสบายมากเลยครับ ว้าว เหมาะแก่การมา แบบพักผ่อนฮะ สูดอากาศบริสุทธิ์ เนี่ยอยู่ในหุบเขา อ่างเก็บน้ำซับตะเคียน ฝั่งโน้นฝนตกแล้วอ่ะดูดิ เนี่ยนั่นนะเป็นเม็ดเลยเป็นทิวเลยตรงนั้นนะ เดี๋ยวก็คงจะถึง <laughs> เดี๋ยวคงเฮ้ย ว่าไงมาน้อยดูมันตามมา 3-4 ตัวเมื่อกี้เนี่ยหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย หายไปไหนหมดแล้วนี่ไง เอ้ย มานอนเฝ้ารถเหรอ ก็ ประมาณนี้ครับบรรยากาศดี อากาศแบบลมโชยตลอดเลยนะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำ แล้ว ฝั่งนั้นจะเป็นแบบ ป่า ฝั่งนู้นมีแต่ป่า สวยสวย เดี๋ยวหามุมถ่ายรูป ฝั่งไหนดี เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปก่อนนะเพราะว่ามาก็ <laughs> เราก็จะมาหามุมถ่ายรูปนี่แหละ แล้วก็มาสูดบรรยากาศ อันนี้ฝั่งน้ำก็จะเป็นก้อนหินครับผมใหญ่ๆเลย นะ กันน้ำเสาะครับก้อนหิน หุยมีปลาด้วยอ่ะ มันต้องมีอยู่แล้วในน้ำหูปลาน่าจะเยอะเลยโหมันเต็มเลย แต่มาคนเดียว มันก็เสียวๆนะ <laughs> มาคนเดียวก็เสียวๆนะแต่ก็โอเคบรรยากาศ ลมเย็นดีฮะ ฝั่งโน้นก็เห็นพระ ใหญ่ด้วย โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันอ่างเก็บน้ำซับตะเคียนฮะพามาขับรถเล่นชิวๆกัน มาสูดอากาศบริสุทธิ์อ้อสุดยอด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ธรรมชาติ
มันยอดมาก
เนี่ยฝั่งนู้นมันจะมาแล้วเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวก็ <laughs> ขอตัวกลับก่อนดีกว่าป่ะเดี๋ยวมันมาเนี่ยมันแบบเละเลยนะ ป่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปสัก 2-3 ช็อตแล้วค่อยกลับกันโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เม้งซัง100ซิ่งนะฮะ โอเคลืมบอกโทษทีลืมบอกว่าที่นี่อ่างซับตะเคียนอยู่ ตำบลม่วงค่อม อยู่อำเภอชัยบาดาลนะครับผมก็ห่างจากตัวอำเภอประมาณ สัก20กว่าโลครับผม แต่ถ้าวิ่งมาจาก สระบุรีก็มันจะถึงก่อนตัวอำเภอชัยบาดาลนะ ทางเข้าก็จะแบบเล็กๆต้องสังเกตหน่อย โอเคประมาณนี้แล้วกัน ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย <laughs> ลงไม่ทันครับผม ลงไม่ทัน ฝน <laughs> ดูแล้วเปียกเลย เห็นเปล่านู่น โอ้โหรีบบิดลงมาเลยดิ <laughs> เสื้อเปียก เสื้อเปียกหมดเลยอ่ะโอ้เปียกตัวดูดิ ตอนนี้ก็กำลังไล่มา โอเค ไปก่อน